แต่ว่าหินเยอะมากเลยทุกคนดูดิ ผมว่าแค่มายืนฟังเสียงคลื่นกระทบหาดทรายนี่ก็ฟินแล้วครับ โหทุกคนดูน้ำใส นี่ผมอยู่ในเมืองซอมบี้หรือเปล่าตอนนี้ <laughs> เหมือนมากเลยนะ ทุกคนคือทางลงมันอันตรายมาก ถึงว่าเขาแบบให้มีรถรับส่งอะครับ โหเงียบมาก ไม่มีคนเลย <laughs> ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหาดแรกกันนะครับ ว่าที่หาดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าที่เนี่ยจะเสียค่าเข้าไหมนะครับไปทุกคนลองไปดูกันครับ ตรงนี้เราอยู่กันที่ Paradise Beach นะครับ หาด Paradise เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่าเสียค่าเข้าไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียค่าเข้าไหมครับพี่
มันมีค่าข้าวค่าบริการหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ฟรีรถรับส่งห้องน้ำเตียงนอนเก้าอี้นะครับ
อ๋อ โอเค
แล้วก็
อ๋อ
หนึ่งคูปองหนึ่งร้อยไปสามารถแลกเครื่องดื่มได้ที่บาร์นะครับ
อ๋อ
เป็นผลไม้ปั่นนะแต่เราปิดหกโมงครึ่งนะครับ
อ๋อครับ ได้ครับ คนเยอะไหมพี่วันนี้
วันนี้คนน้อยครับไม่มากครับ
โอเคครับ
โอเคครับผม
ครับ
มีรถบริการนะครับ
อ๋อ โอเค ทุกคนเราต้องขึ้นรถนี้นะครับ เราซื้อตั๋วนะครับ คนละร้อยก็จะได้เป็นตั๋วแบบนี้มา สองคนสองร้อยนะครับ แต่ว่าตั๋วเนี่ยเราสามารถไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้นะครับ แต่ว่าจะแลกเป็นเครื่องดื่มที่เป็นนันแอลกอฮอล์นะครับ ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ผลไม้ปั่นนะ น้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ แต่เราไม่สามารถเดินไปได้นะครับ เราจะต้องขึ้นรถแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่าทางไปนี่ไกลขนาดไหนนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยรวมหมดแล้วนะครับ รถรับส่งห้องน้ำ ผมคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นหาดส่วนตัวครับ Paradise Beach Resort โอ้แต่ทางมันเป็นขึ้นขึ้นลงลงเขาอะทุกคน นี่ครับ ทางก็จะเป็นแบบนี้
You can actually just go buy our car.
โอ้ทุกคนคือทางลงมันอันตรายมาก ถึงว่าเขาแบบให้มีรถรับส่งอะครับ นี่ถึงแล้วครับ โอ้โหทุกคนดู มองเห็นไหมเอ่ย นี่ทุกคนดูทาง <laughs> เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าจะมีคนเยอะไหมวันนี้ ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราถึงที่จุดรถจอดรับส่งแล้ว ไปครับ ข้างในนี่ก็จะเป็นเหมือน ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกร้านอาหารนะครับ บีชบาร์อะไรอย่างนี้นะ ผมคิดว่า นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ Welcome to Paradise Beach โอ้ เงียบมากเลยครับทุกคนไม่มีคนเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าดริงก์ที่เราจะได้เนี่ยสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้แลกอะไรได้บ้างอะครับอันนี้
ได้ได้ผลไม้ปั่นผลไม้ถูกสเกกล้วยวาตาเดกซี วันนี้
โอเค วันนี้มีอะไรบ้างครับ
ส้มไม่มีมะพร้าวไม่มีกล้วยมี
อืม โอเค
มะม่วงมีมะนาวมีแอปเปิ้ลมีสับปะรดมีแตงโมมีครับ
อันนี้ก็จะแลกได้ เอ่อ หลายอย่างเลยนะทุกคนมีน้ำผลไม้ครับ มี พวกน้ำอัดลมนะครับ ตามนี้เลยที่เขาบอก แต่ว่าอันนี้ไม่ได้นะ แอลกอฮอล์ไม่ได้
ไม่
โอเค เอาน้ำมะพร้าวหนึ่งครับ
ขอโทษครับมะพร้าววันนี้ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ค่ะขอโทษ
น้ำแตงโมอะ
แตงโมมี
แตงโมมี น้ำสับปะรด
มี
น้ำสับปะรดครับ
สับปะรดในแตงโมหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ โอเค แล้วนี้ต้อง ต้องเก็บไว้ไหม หรือว่ายังไง
ไม่โอเคเลย
โอเค ผลไม้บางอย่างก็ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีคนเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า หาดตรงนี้ สวยยังไงนะครับ น้ำทะเลสีใสมากเลยครับตรงนี้ เราก็จะสามารถเล่นน้ำได้ตรงช่วงนี้นะครับ โหทุกคนดูดิ น้ำใสมาก ตรงนี้เหมือนจะมีเป็นทาง ที่เราสามารถเดินขึ้นไปจุดชมวิวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมลองเดินไปดู ตรงนี้มีอะไรเดี๋ยวลองไปดูกันครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดชมวิวนะตรงนี้ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น ป่านะครับ มันก็ไม่ป่าเหมือนเป็นเชิงเขาอะครับ นี่ทุกคนลองดูหาดจากตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่มี อะไรให้ถ่ายรูปแล้วครับ <laughs> นี่ทุกคนดู หรือว่าเป็นท่าเรือวะผมก็ไม่แน่ใจ แต่ไม่น่าจะใช่ท่าเรือนะผมว่าเพราะว่า เรือ ไม่สามารถมาได้เพราะว่าหินเยอะมากตรงนี้ อาจจะเป็นจุดถ่ายรูป โหทุกคนดูดิ สวยมากเลยครับ ผมคิดว่าน้ำลงนะครับตอนนี้เพราะว่าหินยังแบบดู ดำๆเหมือนแบบ น้ำเพิ่งลง บรรยากาศดีมากครับโอ้มีตรงนู้นด้วยครับทุกคนมองเห็นไหมตรงนู้นจะเป็นเหมือนเอ่อชายหาดอีกชายหาดหนึ่งนะครับเราสามารถเดินไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองเดินไปดูแล้วกัน ส่วนตรงด้านหลังผมนี่ก็จะเป็น จุดที่เราเดินมานะครับตรงนี้ก็คือ Paradise Beach นะครับ วันนี้ดีหน่อยครับทุกคนค่อนข้างมีแดดนะครับไม่ ครึ้มมากเท่าไหร่ แต่ก็เราก็เอาแน่นอนกับที่ภูเก็ตไม่ได้นะเพราะว่าฝนจะตก <laughs> ตอนไหนก็ได้นะครับแล้วแต่อากาศ ช่วงนี้นะครับถ้าเกิดใครมาเที่ยวนะครับจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยครับเพราะว่าคนไม่เยอะครับเราสามารถเลือกได้เลยเราจะเอามุมไหน อย่างดูข้างหลังผมเนี่ย สวยจริงๆนะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้เดินต้องระวังนะครับเพราะว่าเป็นโขดหินเยอะมาก ผมคิดว่านะครับค่าเข้ามาที่หาดนี้ก็ไม่แพงนะครับเพราะว่าหนึ่งเรามีรถรับส่งด้วยแล้วก็ มีเครื่องดื่มแลกให้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าแค่ช่วงนี้หรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดเป็นหน้า high season ถ้าคนเยอะเนี่ยจะราคาเท่ากันหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทุกคนดูความใสของน้ำนะครับตรงนี้ ใสมาก ผมว่าแค่มายืนฟังเสียงคลื่นกระทบหาดทรายนี่ก็ฟินแล้วครับ โหทุกคนดูน้ำใสมากใสสุดๆนี่ครับน้ำที่เราสั่งไปได้มาแล้ว ของผมเป็นน้ำสับปะรดนะครับเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนรสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ
Mm,
อร่อยดีครับไม่หวานมากกำลังดีแล้วก็ไม่เปรี้ยวเกินไปครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหาดหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆนี้เมื่อกี้ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เป็นหาดเล็กๆนะ เราต้องเดินขึ้น บันไดนี้ไปนะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มครึ้มอีกแล้วครับทุกคน เหมือนฝนเริ่มจะตกอีกแล้วครับ แต่อย่าเพิ่งตกเลย <laughs> อ๋อนี่ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นจุดชมวิวเล็กๆนะครับทุกคน สามารถมองเห็น วิวตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ ตรงนี้หาดทราย สวยมากเลยครับ นวลมาก ขาวนวลเลย ทุกคนลองดู เอ๊ะ นี่ลูกอะไรเอ่ย อันนี้คือต้นอะไรครับ มีใครรู้บ้างไหม เนี่ย คือลูกอะไรอ่ะ ผมไม่รู้จักอ่ะ ตกเต็มเลย หมดขึ้น เรามาถึงตรง หาดนี้แล้วครับ หาดสีขาวเล็กๆนะครับ ไม่มีคนเลยครับเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นมีเหมือนบาร์เล็กๆ แต่ว่าตอนนี้ปิดนะครับ โหเงียบมาก ไม่มีคนเลย <laughs> แต่หาดนี้เหมาะมากครับ ถ้าเกิดใคร ชอบความสงบนะครับ เหมาะแก่การมานั่งริมชายทะเลนะครับ แล้วก็ ฟังเสียงคลื่นนะครับ แล้วก็เล่นน้ำ เพราะว่าคลื่นก็ไม่แรงมากทุกคนดูดิ ไม่มีคลื่นเลยนะครับเนี่ย อาจจะเพราะวันนี้ไม่มีมรสุมด้วยมั้ง นี่ตรงด้านนี้ก็จะเป็นมีชิงช้าให้เล่นนะครับ ให้นั่งถ่ายรูปนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูบนนี้ดีกว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องน้ำครับทุกคน อันนี้เขาบอกว่าเหมือนมี viewpoint ด้วยเหรอ ตรงนี้มันไม่มีหาดนะครับ มันจะเป็นแค่ เหมือนจุดชมวิวด้านหลังของ Paradise Beach นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นโฮสเทลด้วย เดี๋ยวผมลองเดินขึ้นไปสำรวจดีกว่า นี่ๆเดี๋ยวผมลองพาทุกคนมาดูตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวครับ ตรงด้านหลังนี้ก็เป็นจุดชมวิวของ ทางที่เราเดินขึ้นมานะครับ Rock View Point นะครับตรงนี้ โอ้ สวยเหมือนกันครับตรงนี้ แต่ว่าหินเยอะมากเลยทุกคนดูดิ ห้ามเล่นน้ำเด็ดขาดนะครับ ไม่มีคนเลย บรรยากาศวังเวงมากนะครับ ตรงนี้ ผมจะลองเดินลงไปดูว่าเราสามารถทะลุไปทางทางหน้าหาดที่เราขึ้นมาได้ไหม อ๋อไปได้ครับทุกคน ตรงด้านหน้านี้ก็จะเป็นเหมือน ตรงบีชบาร์ที่เรานั่งอยู่เมื่อกี้ครับ แล้วก็ตรงทางที่เราเดินขึ้นมา คือเราสามารถเดินอ้อมขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ไปลงที่ตรง บีชบาร์ที่เรานั่งตอนแรกนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นร้านขายของนะครับ เขาเขียนว่า walking street Full Moon Half Moon Dark Moon มีร้านโดนัทด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้ ปิดหมดเลยครับผม โอ้โห ไม่มีอะไรเลยครับ นี่ผมอยู่ในเมืองซอมบี้หรือเปล่าตอนนี้ <laughs> เหมือนมากเลยนะ คือทุกอย่างปิดหมดเลยอะแล้วก็สภาพเหมือนแบบ ไม่รู้สิบอกไม่ถูกอะครับ ขนาดตรง reception ยังปิดเลยครับ ร้างครับ reception ยังปิดสงสัยเปิดแต่หน้าหาดตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปตรงหน้าหาดกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราเดินสำรวจที่หาดพาราไดซ์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินสำรวจ Paradise Beach เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาดถัดไปนะครับ วันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเราจะสามารถพาเพื่อนๆเที่ยวได้กี่หาดนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองพยายามให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาดต่อไปจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับ ไปครับ ไปดูไปดู ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ Freedom Beach แล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราต้องเดินลงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนเนินเขานะครับ แล้วเราต้องเดินลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะไปหาดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันว่าทางเดินลงเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ